ดิฉันจะบอกให้นะ ว่าดิฉันก็ไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานกับคุณ ที่ดิฉันยอมทำตามเงื่อนไขพินัยกรรมเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะทดแทนบุญคุณของคุณพ่อ แต่หากคุณไม่พอใจ ดิฉันก็ยินดีจะเขียนสัญญาไม่แต่งงานกับคุณให้ ดิฉันแตนหรือว่าละอองดาวกำลังพูดค่ะ
เจอกันจนได้นะละอองดาว นี่เธอคงคิดว่าการเปลี่ยนชื่อให้ฟังดูเพราะๆเนี่ย คงจะทำให้สารรูปเธอดูดีขึ้นงั้นเหรอ แต่ฉันก็ยังอยากจะเรียกเธอเหมือนเดิมนั่นแหละยายแตนยายแตนยายแตนได้ยินไหมยายแตน
ขอโทษค่ะนั่นใครกำลังพูดคะ
ฉันเหรอฉันก็กรกฏเบญจรงค์ไง
สวัสดีค่ะคุณกรกฏ เพิ่งทราบจากน้าชวนเมื่อตอนเย็นว่าคุณกลับมาแล้ว พอดีดิฉันไม่อยู่ออกไปธุระข้างนอกเลยไม่ได้อยู่ต้อนรับ ขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันก็ไม่ได้อยากที่จะเจอเธออยู่แล้ว แต่ที่ฉันโทรมาเนี่ยนะ ฉันมีธุระสำคัญอยากจะคุยกับเธอหน่อย ฉันหวังว่าเธอคงได้ยินเรื่องไอ้พินัยกรรมพิสดารนั่นแหละใช่ไหม
ทราบแล้วค่ะ
ถ้างั้นเอางี้นะ ฉันจะเสนอเงินให้เธอ20 ล้านบาท เพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องแต่งงานกับฉัน
ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ที่ยอมทำตามเงื่อนไขก็เพียงเพราะว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณคุณพ่อค่ะ
นี่เธอเลิกกับพ่อฉันมาอ้างสักทีได้ไหมฮะเธอคงคิดว่าฉันคงต้องง้อเพื่อขอแต่งงานกับเธองั้นเหรอเธอเข้าใจผิดแล้ว เพราะจริงๆแล้วมรดกทั้งหมดทรัพย์สมบัติทั้งหมดมันควรจะเป็นของฉันอยู่แล้วแต่เธอคงจะไปฉอเลาะอ้อนพ่อฉัน จนพ่อฉันเห็นว่าฉันควรจะมีเมียสักคนหนึ่งซึ่งต้องเป็นเธองั้นใช่ไหม
คุณกรกฏคะดิฉันไม่เคยทำอย่างที่คุณพูดนะคะ
นี่เธอหยุดพูดไปเลยดีกว่า เธอต้องการสักเท่าไหร่เธอบอกฉันเลยดีกว่าเธออยากได้สักกี่สิบล้านนะกรกฎคนนี้มีให้เธอคล่องอยู่แล้ว เธออยากจะได้เหล็กเธอก็บอกมาเลยหรือยังไงหรือต้องการให้ฉันประกาศให้ทุกคนรู้ไหมว่าเธอเป็นน้องสาวฉัน หน่อยใช้นามสกุลร่วมกันยังไม่พอ นี่ยังมาตีค่าตัวเองมีเงินเป็นพันพันล้านงั้นเหรอฮะ คงอยากจะเป็นคุณนายเบญจรงค์เต็มที่เลยสิท่า
นี่คุณหยุดพูดได้หรือยังคะ คุณกำลังพูดจาดูถูกฉันนะ
<laughs> ฉันว่าแค่นี้มันยังน้อยไปนะเธอจำไว้เลยนะว่าคนอย่างฉันน่ะไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเธออยู่แล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะมีคนรักอยู่แล้วก็ตามหรือว่าหัวใจฉันจะว่างก็ตามฉันไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเธอหรอก เพราะสารรูปของเธอเนี่ยนะฉันจำได้ไม่มีวันลืมยัยเด็กสกปรกขี้มูกเกอะกรังขี้ตาแฉะตัวอ้วนกลมอย่างกระไหกระเทียมต่อขาหน้าตาเหมือนเด็กอมโรคยังไงอย่างนั้นอย่าหวังเลยนะว่าเธอจะได้เป็นเมียฉันนะ เธอเก็บเอาไอ้วิชาแม่บ้านเธอเนี่ยไปใช้กับผู้ชายคนอื่นเถอะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะคุณกรกฎ ตอนเด็กๆนิสัยแย่ยังไงเนี่ยโตขึ้นยิ่งพัฒนาให้มันแย่ตามขึ้นไปอีกนะ ดิฉันจะบอกให้นะว่าดิฉันก็ไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานกับคุณ ที่ดิฉันยอมทำตามเงื่อนไขพินัยกรรมเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะทดแทนบุญคุณของคุณพ่อ แต่หากคุณไม่พอใจ ดิฉันก็ยินดีจะเขียนสัญญาไม่แต่งงานกับคุณให้ เก็บเงินพันล้านของคุณเอาไว้เถอะ ดิฉันจะไม่ขอแตะต้องแม้แต่สตางค์แดงเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง